Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับต้อนรับสู่รายการ Striker ที วี นะฮะ อยู่ผม Striker นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Unturned นั่นเองนะฮะ จาก part แรกนะผมตายไปหลายรอบเหมือนกัน เออ <laughs> หลายรอบมากนะ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไป อ่า เก็บของมานี่ ได้ของมาตึมเลย เพียบเลยนะฮะของ ลูกซอง ลูกซองแฝดอย่างนี้ ไม้กอล์ฟอย่างนี้ แล้วตอนนี้ฮะผมก็พยายามจะไม่ทำให้ตัวเองตายนะ เพราะว่าของนี่เยอะจริงๆหล่นไปนี่เสียดายตายเลย <laughs> เออ นะ ก็มา พาร์ทนี้ผมจะมาทำภารกิจก็คือ <laughs> มายืนรอเลยเหรอ ไม่ดีมั้งเพื่อน โอเค พาร์ทนี้จะทำภารกิจก็คือ ผมจะไป ผมจะไป เรียกว่าอะไรอ่ะ เก็บของมาเสบียงมาตุนนะบ้านหลังนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นผลิตผลของเพื่อนผมอะฮะ ที่มาเล่นกันไว้นี่ เดี๋ยวผมกลัว ถ้า ถ้าผมจำทางกลับไม่ได้ ผมก็จะพักแรมก่อนแล้วกัน เออ นะ มา โอเค ก็เก็บของมาได้เยอะเหมือนกัน เก็บไปเลย พวกนี้จำเป็นมาก เชนซอ อันนี้ ดักช็อต อ๋อ กระสุนลูกซอง เชนซอ เลื่อย เลื่อยผมว่า ผม drop ไว้ก่อนดีกว่า เอาเมล็ดข้าวโพดไปปลูก โอเค ผมขอเอาเมล็ดข้าวโพดไปปลูกก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ย โอ้ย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 หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ โอเค ผมตีซอมบี้ตายในทีเดียวแล้ว หมดนาแล้วฮะ หลังจากคราวที่แล้วนี่ตายไปแบบบันเทิงมากเลย เอามา เอามา ไฟเหลอ นะ โคตรโฉด โอเค เราจะทำ ผมลองปลูกดูดิ ปลูกยังไง อ๋อ โอเค ปลูกอย่างนี้ อ๋อ ปลูกง่ายมาก โอเค รู้สึกมันเห็นเมล็ดผักกาดอยู่ในนั้น โอเค เอ้ย ผักกาดหรือกะหล่ำ เออกะหล่ำปี แคบเบจ โอเค มาเอาเมล็ดผักกาดไปปลูกแป๊บ เดี๋ยวเราจะเอาไปหาของกันฮะ โอเค ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จละ นะ ละ อะไรวะ โอเค แล้วนี่คือที่ผม ที่เพื่อนผมสร้างเอาไว้นะ เพื่อนผมก็คราฟมาแล้วมันก็สร้างไว้ แผนที่เก็บไว้ว่ะ เก็บไว้ เก็บไว้เพื่อฉุกเฉิน นะ สีม่วงนั่นคือรถผม รถผมเองนะ เมื่อวานผมไปเจอรถมา อัดเสร็จแล้วก็ไปท่องเที่ยวก็ได้รถมา คันหนึ่ง เอ้า เฮ้ย ตีไม่โดน คันหนึ่ง เอ้า เฮ้ย ไม่โดน คันหนึ่ง เอ้ย เฮ้ย what the f- the fuck what the นี่ เออ ไม่ธรรมดา โอเค ก่อนไปรู้สึกผมต้องเก็บอันนี้มาก่อน อ่า ฮาเวสผลิตผลของข้าวโพดเพื่อนผมมาก่อน โอเค ได้มาละ รู้สึกเลือดไหลเหรอ ไม่ดิ with minor blood ทำให้หยุดการเลือดไหลได้นะครับ โอเค รู้สึกผมต้องไปหาแหล่งน้ำก่อนดีกว่า เพราะว่าผมจะเอากระติกน้ำแคนทีนเนี่ยไปเติมซะหน่อย เฮ้ยเฮ้ยรถอย่าไหลอย่าไหลดิอย่าไหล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 เดี๋ยวตกน้ำไปตกน้ำไปตกน้ำวันนี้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 โอเคอย่าตกดิโอเคอย่าตกสิเพื่อน โอเค จอด โอเคไปน้ำผมลงไปเอาน้ำแป๊บนึง ไม่แน่ใจว่าในทะเลน้ำไปใช้แคนทีนได้ป่าวะเออลอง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 เติมดิ refills อุ้ยได้ว่ะ โอเคกินกินอัดไปก่อนเดี๋ยวเพื่ออยู่มีแคนทีนนี่ก็ดีนะฮะไว้เติมน้ำแล้วก็นี่ได้เลย ไม่ต้องไปหาน้ำตามถนน รู้สึกผมต้องหาแบนเดดเพื่อมาเพิ่มเลือดนะฮะ แต่ว่า โอเค เราไปกันเลยดีกว่า โอ้ยภูมิประเทศที่ดีมากกันเนี่ยตรงนี้ โอเค เราออกจากบ้านมาถนนสายนี้จำไว้ฮะ เพื่อได้กลับบ้านถูก ถ้าเราเจอเมืองเราจะไปปล้นเมืองกัน ผมมีไม้กอล์ฟสุดโหดไว้ในมือแล้ว <laughs> น่าจะช่วยได้นะฮะ เออ ไป โอ้ยกองทัพซอมบี้ว่ะ ไม่อยากให้รถเสีย เราต้องไปลงไปเคลียร์มันก่อน มาว่ามาเลยไอ้ชาย ว่ามาเลยไอ้ชาย ว่ามาเลยไอ้ชาย โอเค ตัวเดียวฮะ ตัวสุดท้าย ว่ามาเลย เอาไม่โดน ไอ้ไม่โดนอะไม่โดนอะไม่โดนนะโอเคครับ เพื่อไม่ให้รถ เพื่อไม่ให้รถพังเร็วนะ ผมต้องตีลงไปตีมันก่อนนะ เออ อาจจะเสียเวลาหน่อยหนึ่ง แต่เพื่อถนอมรถเอาไว้ โอเค ไป เราไปหาเมืองกันดีกว่า เราจะเข้าไปหาของให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ จากหลังจาก part ที่แล้วนี่ผมตายไปหนึ่งรอบใช่ไหมเออประมาณรอบหนึ่งโอเค เราจะเราเจอเมืองแล้วฮะ ผมจะจอดเราไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค กลับบ้านได้ง่ายๆ ก็คือถนนสายนี้ โอเค ไป เมืองนี้มันอะไรกันเนี่ย เก็บไปแล้วหรือเปล่า ไป ผมว่าของนั่นจะ respawn ใหม่นะ เออรู้สึกเหมือนผมมาเก็บไปแล้วหรือเปล่าเมืองนี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ลองสำรวจก่อนฟาด มา ฟาด เอาไม่โดน อุ้ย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 มาเมื่อไหร่ลูกซอง ลูกซอง ลูกซอง โอเค เล็งตูมหนึ่งนัดครับ ไปหนึ่งตัว เอ เค โอเค รู้สึกผมยังไม่สำรวจนะ เพราะรถคันนี้มัน มันเพิ่งมาเฮ้ย กางเกงผมมีแล้วอะไม่เอา ไม่เอา กางเกงเหรอ เสื้อ pink shirt เสื้อเชิ้ตสีชมพู เราเป็นผู้ชายนะตัวเธอ เออ โอ้โอ้โอ้ รู้สึกขาดแคลนอาหารมากเลย ต้องลองไปหาอาหารดันได้ <laughs> ร้านซักรีด รู้สึกเสื้อผ้าจะเยอะ ไม่มีชุดเท่ๆเลยอะ seller กะลาสี โอเค บาย ไปต่อไปฮะ ไปหาของ รถเราอยู่นู่น ใช่ไหม ใช่ป่าวะ อ่า รถ รถอยู่ไหน <laughs> รถเราอะ โอเค สำรวจเมือง clothes ร้านเสื้อผ้าครับ มีอะไร มีผ้า clothes อุ้ย มาตึกมาฟ้าสิครับ รอช้าอยู่ใยเล่า เอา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 ติด ติดเหรอ อุ้ยอุ้ย จะเอาขวดน้ำไปฟาด <laughs> จะเอาขวดน้ำไปฟาดซอมบี้ ไม่มีทางหรอก โอเค Grey Paint Seller เจอชุดกะลาสีเยอะจังเลย โอเค สำรวจร้านเสื้อผ้าเสร็จแล้วฮะ เราจะไป มีอะไร คืออะไรวะ อุ้ย มันคือ แค่ฟูแพ็คข้าวป๊อป อ๋ออาหารว่ะ โอเค เก็บไว้ก่อน สึกกระเป๋ามันจะเต็มอะ tomato seed เมล็ดอะ อาหารว่ะ คุณผู้ชม แก๊สนี่เต็มปะเต็มอยู่ด้วย ซูมสเปซ ผมว่ายังไม่จำเป็นอะ drop ไปก่อนแล้วกัน โอเค อุ้ย tomato seed กับอาหาร ว่าเอาอาหารมาดีกว่า โอเค เดี๋ยวลองใช้ดูว่ามันจะใช้ได้จริงป่ะ นะ โอเค ไป หาพิซซ่าฮะ ว่าน่าจะมีอาหารนะ โมดี้แครอท โอ้พิซซ่า ถ้ากินได้นี่ผมว่าหลอดอาหารนี่เต็ม เอ้ย ไม่เต็มดิ ไม่หิวแน่นอน สิบชาติ ช็อกโกแลตบาร์ โอ้พิซซ่าสองถาด น่าจะหยิบไปได้ canned bean อุ้ยอาหารเต็มเลย อาหารเต็มเลย ต้องยอม drop ของบางอย่างไปอะฮะ เพื่อเก็บอาหารมาแล้วก็ไปตุนเอาไว้ ในในบ้านเรา drop อะไรดีอะ torch มันจำเป็นอะอันนี้ก็จำเป็น buckshot กระสุน shotgun อะลอง reload ดิ สองนัด crossbow อะของ rare drop ไม่ได้หรอกเล็กอืม ลองมาพันดูดิ ถ้ามันเพิ่มเลือดได้ก็จะดีมาก โอเค เพิ่มเลือดได้ เอาน้ำไปก่อน ผมจะยอม drop ของอย่างหนึ่งไว้ที่นี่อ่ะ drop กระสุนไว้ที่นี่แล้วกัน เดี๋ยวผมมาเอา นะ โอเค เดี๋ยวผมกลับบ้านไปเก็บของก่อน Energy drink gas can med kit โอ้ยผมต้องเก็บอันนี้มา มันเป็นอาหารอะ Double barrel ลูกซองนะ ลูกซองอ๋อ ลูกซองอ๋อ ผม drop ไอ อ่า drop อะไรไว้ดีอะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน ผมกลับไป drop ของไว้ที่บ้านกัน เต็มนะกระเป๋า โอเค เจอกันที่บ้านฮะ โอเคครับ มาถึงบ้านแล้วฮะ ผมเอาของมาเก็บก่อนนะ น้ำมันเหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์รู้สึกผมต้องเติมมาละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าตบรถเรา อย่าตบรถเรา ไม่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 ซอมบี้ อย่าอย่าทำกับเราอย่างนี้สิ นายอ่ะ นาย มายุ่งอะไรเขตบ้านคนอื่น เดี๋ยวโดนข้อหาบุกรุกหรอก เออ โอเคผมเติมน้ำมันก่อน enter ไปเลย มาอีกแล้ว มาอีกตัวละ หาเรื่องเหรอ โดนข้อหาบุกรุกหรอก อู chainsaw ผม drop ด้านบนไหมอ่ะมันมาอยู่ด้านล่างอ่ะ โอเค ผมจะ drop gas can ไว้ก่อน เพราะว่ามัน empty ละ drop ไปก่อน แล้วก็ drop อาหารเอาไว้ drop อันนี้ไว้หนึ่งอัน เฮ้ย ผมไว้ในอันนี้ดีกว่า อ๋อ โอเค ผมไว้ด้านบนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย นี่แหล่งรวม โอเค drop ไปเลย โอเค ประมาณนี้ canteen โอเค ไป นะ อ๋อ นี่เต็ม โอเค drop ไปละ เรียบร้อย ก็เหลือหนึ่ง สอง สาม อีกสามช่องนะฮะ พื้นที่กระเป๋าเรา โอเค เราจะไป เดี๋ยวเจอกันที่เมืองนั้นอีกครั้งนะครับ เพราะว่าผมต้องกลับไปเอาของอยู่แล้วแหละ ของตกเต็มเลยนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ เรากลับมาที่เมืองกันแล้วนะครับ ก็ผมจะมาเก็บของเพิ่มสักหน่อยละกัน แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ safe house นะละกันนะ โอเค มีแหล่งน้ำตรงนี้ไหมเนี่ย เราต้องเติม canteen ด่วนเลย รู้สึกจะเริ่ม เอ้ย เริ่มอยู่น้ำละ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเติมที่บ้านละกัน โอเค รู้สึกผมสำรวจร้านนี้ไปละ เรามาสำรวจร้านพิซซ่า พิซซ่าสำรวจไปแล้ว เรามาสำรวจคาเฟ่ดีกว่า ผมต้องเข้าไปเก็บลูกซอง ใช่ป่าวะ กระสุนลูกซองในร้านนั้นด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีใช้ อะไรเนี่ย อุ้ย butcher butcher knife มีดอะไรเนี่ย ลองมาใช้ดูดิ มันดียังไง มันดีเยี่ยงไร โอ้อย่าใช้เลยครับ <laughs> อย่าใช้เลย <coughs> มีโต้ <coughs> อ๋อโอเค มีโต้ ไม่ใช้ละ ขี้เกียจสั้นด้วย เมืองนี้มัน วานาน่า เมืองกล้วย นั่นเอง อุ้ย นูบเหรอ นูบ นูบไอ้นูบเอ้ย ซอมบี้เปรี้ยวฮะ ซอมบี้หาเลย หุยคาตานะ ผมเจอของ <gasps> ผมเจอคาตานะ โอเค ผมนี่คาตานะเลย เดี๋ยว ผมลองใช้แทนไมค์กอล์ฟดิมันดีกว่ากันยังไง โอ้ยโอ้ยดีกว่าแน่ๆฮะ ผม drop ไมค์กอล์ฟแล้ว โอเค ไมค์กอล์ฟ ไมค์กอล์ฟไม่จำเป็นแล้ว อันนี้ก็คืออะไร รู้สึกจะเป็น อ๋อเกาะ ผมใส่เกาะอันนี้ดีกว่า เกาะทหาร ตำรวจเนี่ย รู้สึกจะดีกว่า โอเค ไป ไปหาของ ผมไปหาของต่อ อ่า สำหรับ part นี้เราจบกันแค่เมืองนี้แล้วกันนะครับ อ่า แลของในเมืองนี้ เรียกว่าเก็บของในเมืองนี้ให้หมดนะ พยายามเก็บให้หมดนะครับ ไฟฉายมีแล้ว กระสุนลูกซองอีกแล้วอ่ะ โอ้ได้ โอ้โห กระสุนลูกซอง รวยแล้วครับ โอ้ ใครมาส่งพิซซ่าบนเตียง <laughs> ใครมา โอ้ย Delivery เจ๊งมาส่งถึงในบ้านเลย โคตรดี โอเค เข้าไปเก็บกระสุนลูกซองก่อน ใช่ร้านนี้ป่าวะ โอเค ใช่ด้วย โอเค เก็บอันนี้ไป กระสุนลูกซอง มา มา reload ดิ โอเค เต็มอยู่ ผมว่าผมไม่ค่อยใช้ลูกซองอ่ะ เดี๋ยวผมไปเก็บ เอาลูกซองไปเก็บที่บ้านดีกว่า โอเค เดี๋ยวช่องหนึ่ง คาเฟ่สำรวจแล้ว โคลสสำรวจแล้ว อันนี้ยังไม่สำรวจเลย มันคือ คลิป เอาไว้ติดอะไรอ่ะ อุ้ย ปืนโหดฮะ เราไม่ใช้หรอก เราใช้อันนี้ก็พอ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว มีแค่นี้ <laughs> โอ้ หรือว่าจะเก็บเอาไว้เป็น อันนี้วะ ตุนเอาไว้ ตุนไว้ เออ candy bar อาหาร เยี่ยมครับ นั่นคือ serial serial number หรือเปล่า ทุยไม่ใช่ <laughs> serial number โอเค ผมกินอาหารก่อน เพื่อได้ลดอันนี้ได้ มากินไปเลย อ๋อ อาหารเก็บไปด้วย โอเค ไป อ่า กินไปเลยดีกว่า นะ ผมเก็บตุนปืนไว้ดีกว่า กี่นัดเนี่ย มีคลิปดิ เดี๋ยวซื้อสามนัด สี่นัด ใช้กระสุนอันนี้ได้ป่าวะ ไม่แน่ใจอ่ะ ลองกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำก่อน โอเค บรึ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 บโอเค กินน้ำหมดแล้วฮะ ลอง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 เก็บกระสุนนี้มาดิ โอเค ลองใช้ดู มา ซอมบี้ตัวไหนวอน เฮ้ย วอนเปล่า มาวอนว่าวอนว่ามา โอ้โห อุ้ย ได้คุณผู้ชม มันใช้ได้ฮะ โอเค กระสุนใช้ได้หรือเปล่า อุ้ย ไม่ใช่ มันใช้กระสุนแบบเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยาอยาอยาเสียของไปเนี่ย โอ้โห เสียดายตาย ไม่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  ไปไกลๆ ไปไกลๆ อย่ามายุ่ง รู้สึกผมโดนซอมบี้ล้อมมาแป๊บนึงแป๊บนึง ผมเสียของไปนี่โหผมเสียดายตายเลย นี่ต้องเก็บของไว้ก่อน วอนเหรอ รู้สึกซอมบี้จะวอนหลายตัวนะฮะ หลังจากผมทดสอบปืนไป <laughs> ว่ามันใช้ได้เหมือนกันเปล่า โอเค มันลูกซอง ผมต้องเอาปืนนั้นขึ้นมาก่อน ไม่ได้วางไว้ในสล็อต อีคลิปเร็วอีคลิป โอเค โอเค ใช้กระสุนแบบเดียวนะ เอ้ย ไอกระสุนสีเขียวใช้ได้ เออ มา โอเค ผมรู้ละ เอาปืนนี้เก็บไปด้วย เพื่อเจอกระสุนสีเขียวนั่นอีกนะ โอเค เป็นเสบียงไว้ชิ้นหนึ่ง เก็บไว้ที่บ้านนะกัน โอเค นี่คือ โมดี้แคบเบจ กะหล่ำปีเน่า ของเน่าๆอย่าไปกินนะฮะ โอเค สำรวจบ้านหลังนี้ต่อ มีอะไรหรือเปล่า นี่คือแบตเตอรี่ อุ้ย ผมฮิวก่อนดีกว่า ได้ใช้ละ ฮิว ฮัตเชอร์ เหลือยี่สิบเอง ฮิว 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 โอ้ เลือดเพิ่มเยอะมากนะครับ กระเป๋าฮิวที่ผมเก็บได้นี่ผมไปเก็บได้จากอ่า ค่ายทหารนะครับ ฝ่าซอมบี้เข้าไปเก็บเลยอะ <laughs> โคตรโฉด ซอมบี้นี่ก็ไล่เป็นพวนเลยดีนะว่าเจอไม้กอล์ฟก่อน เลยรอดมาได้นะฮะ เออ ก็ต้องขอบคุณไม้กอล์ฟผู้สนับสนุนใจดีนะฮะท่านหนึ่ง ถุย ไม้กอล์ฟไม่สนับสนุนได้ด้วย โอเค ไปสำรวจบ้านหลังนี้ต่อฮะ ซึ่งก็เจอแหล่งน้ำไว้เติม เดี๋ยวผมไปเติมแคนทีนหน่อยวะ เลื่อย มีแล้ว อะไรเนี่ย โมดี้แครอท อุ๊ย คุณผู้ชม ผมเจอกระสุนคอสโบ เก็บสิครับ รอช้าอยู่ใหญ่ เก็บครับ เก็บครับ กระสุนคอสโบ เก็บครับ เยี่ยม โอเค ไป ผมไปเติมแคนทีนแป๊บนึงนะฮะ โอเค อ่า เต็มอยู่แล้วว่ะ อุ้ย อุ้ย อ่า วอนเหรอฮะ วอนเหรอ พี่วอนเหรอฮะ อ้าว เฮ้ย อึดเหรอ อาจจะเพิงอึดฮะ โอเค นี่อะไร painkiller Pill to combat pain รู้สึกจะช่วยระงับ อุ้ยนี่แหละ bandage ต้องการ ช่วยระงับความเจ็บปวดนะฮะ painkiller มา ซอมบี้ตัวไหนวะนิกว่ามา ว่ามาเลยไอ้ชาย <laughs> วิตามิน เอาไว้นี่ได้ เอาไว้กันตอนเป็นอันนี้ได้นะฮะ เรียกว่าอะไรวะ อะไรอะลดติดเชื้อนั่นเอง โอเค ผมกินอะไรดี ไม่กินดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบละกัน ผมเอา ผมต้องกลับมาเก็บไอ้พวกนี้ให้หมดอะ เออ เอาจริงๆนะ ต้องกลับมาเก็บให้หมดจริงๆ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะฮะ เออ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเอาของกลับไปเก็บที่บ้านก่อนนะ แล้วค่อยมาเก็บของใหม่ละกัน อุ้ย รถผมที่จอดเมื่อกี้แม่งไหลมาตก <laughs> แม่งไหลมาอยู่ตรงนี้ <laughs> รถแม่งไหลได้โอ้โหโคตรโฉด มา โอเค รู้สึกใช้นี่ ขาไปแล้วก็ขากลับนี่ใช้น้ำมันเยอะมากนะฮะ ซึ่งน้ำมันผมก็หมดแล้ว <laughs> นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับ ก็มาถึงบ้านกันแล้ว ผมเอาของไว้เก็บก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเก็บไม่ได้ โอเค สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขอให้มันพอ ไอ้นี่นะ วิกระเป๋า travel pack มันจะเยอะกว่านี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ วิลูกธนู กระสุน อุ้ย เอา เอา ซอมบี้วอนฮะ ซอมบี้วอนฮะ วอนเหรอ จอนเทาไล่ จอนชาวไร่ อุ้ย อึด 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 อึดเหรอ จอนชาวไร่ จอนชาวไร่อึดฮะคุณผู้ชม <laughs> จอนชาวไร่อึด โอเค มา กระสุน crossbow ผมมีอยู่นะ เออ เก็บของก่อน อ่า bandage ผมว่าเลือดยังไม่ลดหรอก drop bandage ไว้ก่อน painkiller ก็พกไว้ดีกว่า เอ้ย ว่า drop painkiller แล้วเอา bandage ไปดีกว่า โอเค bandage จ๋า มาเร็ว โอเค นี่ drop ปืนครับ อาหาร อาหาร drop ธนูไว้สักสองลูก drop ไปหมดเลยเพราะว่า crossbow ยังไม่ได้ใช้หรอก โอเค drop ไปให้เยอะๆเลย อาหาร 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 โอเค granola bar bandage ไว้นี่ โอเค เรียงไว้ละ โอเค ผมไปเอาไอ้นี่ก่อน อุ้ยฟ้าจะมืดแล้วอะหรือเปล่า เออ จะมืดแล้วอะไปตักน้ำแป๊บนึงนะ มันเติมตรงนี้ได้ปะก็ผมกินก่อนดีกว่า โอเค ไม่ไปเติมได้เลย เติมตรงนี้ได้ปะวะ อุ้ย เติมได้ว่ะ เออ สะดวก รวดเร็ว บ่อน้ำฮะ โอ้โห สุดยอดเลยทำเลตรงนี้ มา โอเค ผมต้องกลับไปเมืองอีกรอบหนึ่งเพื่อไปเก็บวิตามินเหล่านั้นนะฮะ เหนื่อยจริงเลย part นี้ part นี้ต้องเดินทางฮะ <laughs> part แห่งการเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างเมืองแล้วก็บ้านเรา โอเค ไปเจอกันนะวิตามินนะฮะ <laughs> นะวิตามิน วิตามินจ้าอยู่แห่งใดจงใครบอกมา วิตามินเราพบเจ้า เย่เย่วิตามินเราได้มา เย่เย่โอเคครับ เราได้วิตามินมาละ ฝั่งนี้ไปได้ไหม ผมไปสำรวจท่าเรือกันดีกว่า มีอะไรหรือเปล่า นี่คือ bandage มีสองอันแล้ว เย่โอเค หุยหุยเสียงซอมบี้มาจากไหน ว่ามาไอ้ชาย <laughs> ใช้กระสุนนี่หน่อยว่ะ เฮ้ย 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 รู้สึกไม่พอว่ะ มา จัดไป ซอมบี้วอนเหรอฮะ เออ ไม่รู้ว่าวอนกับ striker จะเป็นยังไงนะ <laughs> สำรวจท่าเรือนี้เสร็จก็น่าจะตัดหูซอมบี้เต็มเลยเว้ย ซอมบี้เต็มเลยเว้ย มา เอาละเว้ย มาละเว้ย มาแล้ว เอาไม่โดน มาแล้วเว้ย เอาไม่โดน <laughs> ทำไมไม่โดนนะ โอเค มา วันไหนวอนอีกวอนป่ะพี่ พี่วอนเปล่า โคบา ไม่ ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอาอึดเว้ย อึดเว้ย เฮ้ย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 แม่งอึดว่ะ แม่งอึดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ต้องใช้ไฟฉายละ นี่คือ โมเด โมดี้ โมดี้ potato เออ <coughs> นี่คือ potato seed เมล็ดพันธุ์ไว้ปลูก โอเคเลยช่องหนึ่ง มา วอนเปล่าพี่ วอนเปล่าพี่ พี่วอนเหรอเอ้ย พี่วอนเหรอ อะไรเนี่ย ปืนเดียวกัน อันนั้นปะ โมเซน โมสัน potato seed โอเค ปืนนี้ไปได้ไหม อยากไปแล้ว มีกี่นัด เดี๋ยวลอง ลองดูดิ ลองดูดิ มัน มัน อุ้ย ห้านัดว่ะ โอเค ดองปืนไว้ก่อนฮะ ดึกแล้วอะ มันอยู่ไม่ได้แล้วดึกนี้ อุ้ย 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 เลือกทิ้งฮะ ผมทิ้งอันนี้ดีกว่า โอเค โอ้ย น้ำมันเต็มไหม เต็มถังครับคุณผู้ชม ไป เพราะรถผมนี่เมื่อกี้ขับมาเหลือประมาณอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอง อุ้ย อุ้ย ซอมบี้วอนเหรอ วอนเหรอ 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 ว่ามาเลยเพื่อน ชุดกะลาสี ไม่ได้หรอก ชุดรถเทอยู่แล้ว ชุดลายสกอต อะไรเนี่ย อะไรอะ Sledgehammer ว่ะ เฮ้ย ชุดนี้เท่กว่าปะ ต่อไปนี้ลงไปก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ เก็บมา เท่กว่าปะ เฮ้ย ว่าลายสกอตเนี่ย เท่กว่าแหละ <laughs> อ่ะ ลอง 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 ลองใส่ดิ อุ้ยลายสกอตเท่กว่า อ้าว เอาอะไรชุดผม โอเค ลายสกอตเท่กว่าเยอะ ผมว่า ลาก่อย โอเค เก็บปืนมา Sledgehammer อ่ะ ผมใช้คาตานะเหมือนเดิมดีกว่า แรงกว่าเยอะ นะ ผมคิดว่า โอเค นี่คือ Banjo Clip Clever Bullet โอเค รู้สึกผมจะสำรวจครบละ อ่ะ โอ้ยยังไม่ครบว่ะ โมดี้ Energy Drink น้ำอีกแล้ว เรามีแล้วอ่ะ เรามีแล้วอ่ะ โอเค กินนมไปหน่อยดีกว่า แดกนม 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 เก็บน้ำมา มีสิ่งใดอีกไหม มีสิ่งใดอีกไหม รู้สึกเมื่อกี้ผมจะเดินผ่านบันไดมานะ โอเค ขึ้นไปดูก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เย้ ขึ้นไป อุ้ย ไม่ขึ้นดีกว่า ไม่ขึ้น ผมลงบันไดไม่เป็นนะ ถุย ลงบันไดไม่เป็น <coughs> โอเค แบนเดจใช่ไหม ไม่ใช่ กระป๋องพวกนี้มันเป็นกระป๋องเปล่าอะทำอะไรไม่ได้ แคนทีนมีแล้ว ลบเชือก นี่คือ โมดี้ bottle water ไม่ดีฮะ โมดี้ของโมดี้เก็บ อุ้ย อุ้ย เจอปืนเยอะจังเลย ลองดูดิ นาโต้ สามสิบนัด เอาไปเถอะ เยอะกว่าตั้งเยอะ ดองปืนฮะ เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บแล้วกันทีหลังนะ เออ ไป กลางคืนต้องใช้ไฟฉายฮะ มันมืดจริงๆ ไม่มืดเท่า DayZ ของจริงนะ รู้สึกเกมนี้เขาจะผสมผสานระหว่าง DayZ กับ Minecraft นะ เออ แต่ถ้ารวมกับ DayZ จริงๆเนี่ย DayZ จะมืดมาก ผมลองเข้าไปเล่นละ กลางคืนนี่ก็มืด มืดคือมืดอะ เออ นะ โอเค ผมกลับบ้านก่อน อุ้ย ซอมบี้วอน ซอมบี้วอน วอนป่าวอนเหรอ โอเค อุ้ย ผมใช้น้ำมันเติมรถผมแล้วก็ไปเก็บ อ่า ปืนนั้น ปืนนั้นมาดีกว่า กี่เปอร์เซ็นต์โอเคสามหก ไปเก็บปืนนั้นมาดีกว่า รถคันนี้ ขอยืมอ้าวศูนย์เปอร์เซ็นต์ <laughs> Holy shit ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้เลยศูนย์เปอร์เซ็นต์หกปี ทุยไม่ใช่ ผมไปเก็บปืนนั้นมาดีกว่า ไว้ดองดองปืนไว้เยอะๆนะฮะเผื่อยามคับขันจริงๆ โอเค โอเค เย่เฮล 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 เวลว้าวเป้าปะดับเป้าเป้า ทำไมตอนเดินมือมันต้องขยับ เย่ เย่ โย โอเค ดองปืนนะฮะ อ้าว เก็บไม่ได้อีก ต่อไปใช้แล้ว โอเค ไป ได้ปืนมาแล้วฮะ จะดองปืนเอาไว้แล้วก็ เอาเสร็จปุ๊บ ก็ขอตัด part แล้วกันนะฮะ หลังจากผมกลับไปเก็บของเสร็จแล้วนะ ก็เจอกันใหม่ part หน้านะ โอเค ไป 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 วิ่งนี่เขานี่เป็น step มากฮะ มือจะขยับไปซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาหน้าหลังโจ๊ะ โจ๊ะซ้าย ซ้ายขวา โจ๊ะ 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 โคตรเท่ โอเค กลับบ้านก่อน อุ้ย เดี๋ยวว่างๆค่อยไปดู โอเค ยุบ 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 จอดครับ โอเค จอดไปหน้าบ้านเลย สวย เพื่อความสวยงาม โอเค ไปลง โอเคครับ ออกไป drop ของแป๊บนึง อุ้ย ของเต็มเลยอ่ะ โอเค drop ปืนไว้ โอ้โห ของ เต็มเลยอ่ะ ดีใจจริงของเยอะขนาดนี้ นะ โอ้เปล่าเปล่า drop อะไรอีกดี โอเค แค่นี้แหละ โอเคครับสำหรับผมนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ชอบกด Like ใช่กด Share ช่องกด subscribe คลิปนี้นะฮะ เจอกันใหม่ part หน้าใน Unturned นะครับ ของ Channel Striker นะฮะ ก็นานๆก็ได้ลงทีนะ Unturned นะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับผม